สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ช่องเมียฝรั่งอุบลค่ะ โอ้ย พี่น้อง ฝนตก ตกทั้งคืน ตกได้ตกดี ตกสองมื้อแล้ว ทั้งคืน ตอนเช้าได้แม่ เช้ามืด ตกดับ ตกได้ตกดี เออ มานอนนาเลยนี่ เจ้าของนอนนา เอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกดีคัก เออ ฮ้องอยู่เบิดคืน เพิ่นเขาไต่ เห็นแสงไฟเขาไต่ปลา ตกได้ตกดีพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีแฮง ตกทั้งคืนเลยฝน <coughs> เออ ตกดีแฮงฝนพี่น้องเอ้ย มันที่ 1 ที่ 2 เมษาเนี่ย โอ้ย ใจจังฝนเทลงมาคักแน่ เทบุ่ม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 มาเบิดคืนเลย <coughs> บ่มีอ้างหรอก อิหยังนะ บ่มีแนวอ้างหรอกพี่น้องเอ้ย ข้อยมาอ้างซื่อๆ ดอกว่าฝนตก ยามมื้อเช้าตกเบิดคืน ตกบ่ได้หลับบ่ได้นอน ตกบ่หยุดบ่หย่อน บ่พักกินข้าวกินน้ำเลยฝนก็ได้ <laughs> โอเคค่ะ ฝากติดตามช่องฝรั่งเมียเยอรมันด้วยนะคะ ช่องเมียฝรั่งอุบลค่ะ